Update. Cryptocurrency. Welcome to my channel, WiSCARE.
แรกนะครับ จากพี่ตีซีซี่นะอวยพรปีใหม่ เมื่อวานนี้นะครับ ก็บางช่องเขาก็น่าจะนำมาคุยกันแล้วแหละ นะครับ ผมเพิ่งหยิบมานะครับ Happy New Year นะ everyone นะครับ Here is a new beginning นะครับ ก็คือสวัสดีปีใหม่ครับทุกคนนะ ขอให้มีจุดเริ่มต้นที่ดี อะไรก็เปลี่ยนไปครับ ทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดนะ ทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดแล้วนะครับ ตามสถานการณ์นะครับ แล้วก็ทางด้านของคุณเชฟฟี่นะครับ แกก็ได้ออกมาอัปเดตณตอนนี้นะครับ ในทุกๆปีนะ การเปลี่ยนแปลง มันค่อนข้าง ชัดเจนนะครับ นี่คือตาราง ของ bull run ในปี 2026 นี้นะครับ ตอนนี้เราอยู่ในจุดนี้นะครับ ตอนนี้เราอยู่ในจุดนี้ เนี่ย ตอนนี้คือการย่อในครั้งนี้คือคล้ายๆกับ bear trap อะไรประมาณนี้ป่ะ หลอกให้ตกใจว่ามันจะร่วงว่ามันจะไม่ไปนะครับ แล้วมันก็จะไต่ wave นี้ขึ้นไป แล้วเขากล่าวว่า BTC อ่ะจะไปทำ new high นะครับ อยู่ที่ 240,000 นะครับทำเป็นเล่นไป ถ้ามันขึ้นมาขนาดนี้เหรียญเอาคอยต่างๆ มันจะไปเท่าไหร่ครับ แสดงว่าเขามองในอีกมุมมองหนึ่งแล้วว่า ตลาดของคริปโตเคอเรนซีไม่เหมือนเดิมแล้วครับ เงินมันจะไหลทะลักเข้ามาอย่างมหาศาล เดี๋ยวมกราบอกว่าชุมชนจะเริ่มต้นขึ้น เขาเรียกว่าอะไร การชุมนุม การรวมตัวของนักลงทุนRally Start นะครับ ก็เตรียมตัวเปิดฤดูกาลนะ แล้วก็ทางด้านของ Altcoin Season จะมาเดือนกุมภาครับ แล้วมีนา Bitcoin จะไปแตะที่ 240,000 ก็คือจบที่1ไตรมาสแรก ไตรมาสแรกเงินของบริษัทในแต่ละบริษัทในการที่เขาจะลงทุนหรือว่า ตลาด เขาเรียกว่าอะไร พวกสถาบันทางการเงินนะจะเริ่มถาโถมเข้ามาตอนเดือน กุมภามีนา กับมองอีกมุมหนึ่งก็คือเฟด ที่คุยกันไว้ว่าจะมีการปรับ เขาเรียกว่าอะไรอัดฉีดเม็ดเงินเข้าสู่ระบบเนี่ย น่าจะเป็นไปได้สูงนะครับ แล้วก็เมษาจะมีกับดักหมีนะ เมษาจะมีกับดักหมีแล้วจากนั้นก็พฤษภาก็ <laughs> บอกว่าเจอหมีแน่ๆนะครับ มันจะทำ new high ในช่วงหนึ่งนะครับ แสดงว่าอะไรต้นปีของปี 2026 นะครับ มุมมองจากกราฟนี้เขาบอกว่าต้นปีนี้จะเป็นต้นปีแห่งการทำกำไรครับผม จะ take profit แต่หลายตัวอาจจะไม่เป็นไปตาม curve นี้ หลายตัวอาจจะเป็นไปตาม curve นี้นะครับ ก็รอดูแล้วกันนะว่ากลางปีนี้ใครจะเป็นมหาเศรษฐีใหม่บ้าง หรือว่าเมษานี้ใครจะเป็น เขาเรียกว่าอะไร Millionaire นี่ ใครจะถือเงินล้านในช่วง กลางปีนี้บ้างนะครับ อันนี้ก็มา ดูกันแล้วกันนะ อันนี้จากเขาเรียกว่าอะไร pattern เดิมๆนะครับ pattern ของ ลักษณะของ Bitcoin นะครับในช่วง ที่ผ่านมา แต่ก็อย่างที่บอกครับพี่ตีซีตี้บอกว่า อะไรก็ไม่เหมือนเดิม นี่คือจุดเริ่มต้นใหม่ ก็คือคริปโตเคอเรนซีมันเปลี่ยนไปละ มันเปลี่ยนไปละ การลงทุนรูปแบบมันไม่ใช่FOMO ตามกันมาแล้ว take profit ทำกำไรแล้วรอหาจังหวะเข้าใหม่ไม่ใช่แล้วครับ มันจะเป็นการลงทุนแบบ ตลาดหุ้นเต็มตัวนะครับ เนี่ย อันนี้ก็คือเราดูแล้วกันเนาะ เข้าสู่ XRP เลยแล้วกัน วันนี้มีข่าวน้อยที่เหลือเรานั่งคุยกันนะครับ <laughs> นะ ก็คือ XRP นะครับ ทางด้านของ Chart Nerd นะ XRP บอกว่าในตลาดหลักทรัพย์เนี่ย เขาเรียกว่าตลาดสินทรัพย์ก็คือมูลค่าทั่วไปใน DEX เนี่ยแหละ ใน Exchange น่ะ ยังคงลดลงอย่างต่อเนื่อง ตอนนี้มันเริ่มฟื้นแล้วใช่ไหม เริ่มฟื้นแล้วนะ แต่ในขณะเดียวกันครับ ETF นะครับ ดึงดูดเงินเข้าสู่ระบบเนี่ย เยอะอย่างต่อเนื่องนะครับ ดูจาก กราฟนี้ก็ได้ครับนักลงทุนรายย่อยนะครับกำลังเผชิญแรงกดดันนะครับ แต่นักลงทุนรายใหญ่เนี่ยไม่ค่อยสนใจในเรื่องนี้ สังเกตดูว่าก่อนหน้านี้ เงินไหลเข้าเนี่ยมันน้อยมากๆนะ มันจะ peak ตอนแรกๆแค่นั้นเอง แล้วก็ peak ตอนนี้อีกก้อนหนึ่ง และตอนนี้ครับ จังหวะที่ราคาบิตคอยน์มันร่วงต่ำลงมา ไม่ใช่บิตคอยน์ขออภัย XRP ร่วงต่ำจาก 3 ดอลลาร์ลงมาเหลือ 2 ดอลลาร์ และหลุด 2 ดอลลาร์ไปเนี่ย ยักษ์ใหญ่เก็บให้ยับเลยครับ ช่วงสิ้นปีเนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่า คนไล่เก็บยับเลยนะ โอ้โห เยอะ ความหนาแน่นของ โซนเนี้ยมันเพิ่มสูงขึ้นนะฮะ อันนี้คือสิ่งที่เราน่าจับจ้องกันอยู่ว่า เริ่มปีใหม่เนี่ยมันจะไปได้ไกลแค่ไหน การลงทุนของ Bitcoin การลงทุนของ XRP ในต้นปีเนี่ยมันจะหนักหน่วงแค่ไหนนะ เนี่ยครับ สิ่งที่มันกำลังมานะ และสิ่งที่มันกำลังดูดเงินเข้าไปนะ หรือว่าดูดคลังเหรียญ XRP เข้าไปเนี่ย มันมาเพิ่มเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ครับทางด้านของ Round Hill นะครับ Investment นะครับ ยื่นขอจัดตั้ง XRP ETF ใหม่แล้วนะครับ กับ SEC ก็คือเตรียมตัวมาอีกเจ้าหนึ่ง มาอีกเจ้าหนึ่งก็คือมาเพิ่ม เขาเรียกว่าอะไร มาเพิ่มปริมาณ แหล่งทุนนะ แหล่งนักลงทุนนะครับ เข้ามาแย่งเจ้าตัวเหรียญ XRP ออกจากระบบอีกนะครับ เนี่ยแหละ XRP ที่อยู่ใน ETF เนี่ย ETF เนี่ยเป็นตัวหนึ่งเลยนะครับ ที่ดึงดูดเม็ดเงินเข้าไปอย่างมหาศาล และก็ดึงดูด supply ที่อยู่ใน Exchange เนี่ยเข้าไปอย่างเยอะเลย ทำไมผมถึงพูดถึง supply นะ ทำไมถึงพูดถึง supply ตอนนี้นะครับ ต่อให้ S Cloud เนี่ยมีเหรียญออกมามากเท่าไหร่นะ สุดท้ายดิดกลับเข้าสู่ระบบแบบเก็บ 100% ตีว่า 100% เลยแล้วกัน นะ เพราะอะไร มันมีเจ้าของหมดแล้วครับ 1 มันมีเจ้าของ 2เขาแทบไม่ปล่อยให้รายย่อยได้ไปมีส่วนเอี่ยวในเหรียญที่มันออกมานอกจากนี้เลย นะครับ ที่ผมมองนะ ทางด้านของคุณจอห์นสควอตเนี่ย แกได้ออกมาอัปเดตนะครับว่าการย้าย XRP ผ่าน S Cloud นะครับ 1,000 ล้าน XRP นะ ถูกปลดจากบัญชี S Cloud ในเวลาไม่กี่นาที แล้วก็ดึงดูดความสนใจในตลาดอย่างรวดเร็ว และยังไม่พอครับ เวลยืนยันว่า Whale Alert นะ One Alert เนี่ย ก็ยืนยันว่าการโอนเงินจำนวนมากนะครับ หลายรายการกลับเข้าสู่บัญชีเดิมนะครับ กลับไปล็อกไว้ที่ S Cloud เหมือนเดิมนะครับ ปลดล็อกเพื่อ <laughs> สุดท้ายก็กลับไปนะ กลับไปอย่างว่าแหละ มันกลับไปพร้อมกับเอาไปให้รายใหญ่อะไรประมาณนี้หรือเปล่า และอีกอย่างหนึ่งก็คือ Ripple เองต้องการเหรียญตัวเองด้วย ถ้ามองในอีกมุมหนึ่งนะ คือ Ripple ก็ต้องการเหรียญของตัวเองด้วย ท่ามกลางของตัวเองเป็นเจ้าของเนี่ยแหละ แต่ตัวเอง ใช้เหรียญไม่ได้ เพราะมันอยู่ถูกล็อกไว้ใน S Cloud ใช่ไหม แล้วทำไมมันต้องกลับไปล็อกไว้ที่ S Cloud ไว้เหมือนเดิม เนี่ยแหละ อันนี้คือประเด็นนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างความต้องการมันจะมหาศาลในตรงนี้แหละ ต่อให้มี total supply เยอะแค่ไหนครับ แบ่งเป็นสัดเป็นส่วนว่ามิ้นมาเยอะแค่ไหน สุดท้ายแล้ว ไอ้ที่ยักษ์ใหญ่หรือว่าคนที่ต้องการเหรียญเยอะๆเนี่ย เขาก็ต้องไปแย่งใน Exchange อยู่ดีนะครับ มันทำให้เหรียญผลักดันตัวเองครับ มันขาดแคลนอยู่แล้วอ่ะ อย่างเช่นว่าผมผลิตสินค้ามา1ก้อนเงี้ย อยู่ในตลาดเงี้ย อยู่ในตลาด 10% ก็ปล่อยให้อยู่แค่ 10% นั่นแหละ ที่เหลือผม วนอยู่กับตัวเองเนี่ย เพื่อให้คนอื่นเขามา เราก็ต้องใช้ไง คนอื่นก็ต้องใช้อย่างเงี้ย มันกักของ อารมณ์เหมือนกักของอะ ราคามันก็ดีดขึ้นไปใช่ไหม เนี่ยดูดิ เวลาต่อเนื่องเลยนะครับ เนี่ยช่วงเดียวกันนะครับ ออกมา 1,000 นะครับ กลับไป 500 ครับ กลับไป 300 ครับ กลับไป 200 ครับ จบครับ 1,000 นั้นออกมาก็คือ ไม่ถึงมือใคร นะ <laughs> ไม่ถึงมือใคร และนี่คือสาเหตุหนึ่งที่มันจะทำให้เกิด supply shock เพราะว่าคนกลายเป็นว่า เหรียญที่มิ้นออกมาหรือว่าเหรียญที่ปล่อยปลดล็อกออกมาเนี่ย ไม่ถึงมือผู้คนเลยครับ ไม่ถึงมือผู้คนเลยครับ แล้วคนก็จะแย่งกันให้ยับนะครับ แต่ละคนก็ต้องการซื้อ หนักๆเลยนะ นี่ก็คืออีกจุดหนึ่งนะ และยังไม่พอนะครับ ทางด้านของคุณ The Rentier นะ The Rentier ก็ได้ออกมาอัปเดตครับ แจ้งเตือนนะ XRP นะ ในปี 2026 นะครับ คุณชอนนะ คุณชอนวิลเลียมนะ นักวิเคราะห์จาก มอดอะไรนะ Motley Fool <laughs> Motley Fool นะครับ คาดการณ์ว่าราคาจะร่วงเหลือ 1 ดอลลาร์จริงเหรอนะ เหตุผลเพราะการพุ่งขึ้นของปี 2025 เกิดขึ้นจากปัจจัยเฉพาะหลาย ๆ อย่าง เช่น การสิ้นสุดกระบวนการของ SEC นะอันนะช่วงนั้นเข้าใจการ FOMO การต่อสู้กันระหว่าง SEC กับ Ripple เนาะและ XRP Spot ETF ซึ่งไม่น่าจะเกิดขึ้นซ้ำอีก การที่ว่าจะ FOMO ในส่วนของ Spot ETF มันจะพุ่งแรงใช่ไหม แต่เขาบอกว่ามันขาดตัวเร่งปฏิกิริยาที่ชัดเจนเกินไปนะ คืออะไร คือการใช้ XRP Ledger น้อยกว่าระบบ SWIFT ไอสิ่งที่เขาพูดมาว่าในปี 2025 แต่สิ่งที่ 2026 จะต้องเจอเนี่ย มันมากกว่านี้ครับ XRP ไม่จำเป็นอย่างยิ่งสำหรับเครือข่ายการชำระเงินของ Ripple นี่ พูดเหมือนยังไง พูดเหมือนให้คนเทขายอะ แล้วแกก็จะไปเก็บเปล่านะ คำแนะนำนะของคุณมอเรียเนี่ยมอรี่เนี่ย ได้รับการสนับสนุนจากกองทุน Hedge Fund นะครับ และสถาบันต่างๆ นักวิเคราะห์นะฮะเขามักจะทำให้นักลงทุนรายย่อยเข้าใจผิด นี่ จงสร้างความคิดของคุณเองเสมอนะครับ อย่าปล่อยให้ใครให้ผู้เชี่ยวชาญใดมากรอกหูคุณนะครับ และทำให้คุณสับสน เนี่ยแหละ เป็นคนปั่นนะ ก็อย่างที่บอกเนี่ย ถ้าใครไปเจออย่างเงี้ย โอ้ย XRP จะลงไปเหลือ1ดอลเนี่ย ผมไม่เชื่อ <laughs> แล้วเขาบอกว่า มันที่มัน FOMO แล้วมันดีดขึ้นมา3ดอลลาร์กว่าเนี่ย มันเพราะจากการ FOMO เลี่ยง SEC นะ ใช่ครับ ผมเชื่อว่าอาจจะเป็นการ FOMO แต่หลังจากนี้มันไม่ใช่ FOMO อะสิ แต่หลังจากนี้มันไม่ใช่ FOMO มันหลังจากนี้เป็นการลงทุนล้วนๆเลย และ Spot ETF เนี่ยมันยังมาไม่ครบ มันยังมาไม่ครบนะถ้ามาครบนะครับ บางตัวนี้เพิ่งเปิดตัวไปไม่ถึงปีนะครับ เราจะมาสรุปอย่างนั้นไม่ได้ว่าเม็ดเงินมันจะไม่เข้านะครับ แล้วก็ XRP ใช่ครับ ตอนนี้ XRP Ledger นะถูกใช้น้อยกว่าระบบ SWIFT แต่ตอนนี้กฎหมายมันมาแล้วไง ระบบ ISO มันบังคับให้ต้องใช้อ่ะ แล้วเขาจะใช้อะไรก็หนีไม่พ้น XRP Ledger นะครับ นั่นเงินมันจะเข้ามาเยอะครับ เงินมันจะเข้ามาเยอะ สถาบันทางการเงินมันจะเข้ามาอีกเพียบ และสิ่งนี้นะครับ มันจะไปได้แรงนะ จะไปได้แรง อย่าเพิ่งเชื่อนะครับ บางข่าวอย่าเพิ่งเชื่อ วิเคราะห์ให้ดีนะครับ อย่าเพิ่งไป อะไรกับเขามากนะ <laughs> นะบอกไว้ก่อนนะครับนี่แหละ ทางด้านของคุณจอนะแกก็ออกมากาวอีกแล้วนะครับ นี่ทำไม่มีอะไรหยุดยั้ง XRP ได้ครับ โครงสร้างชัดเจนมากแนวทะลุแนวต้านเกิดขึ้นแล้วนะครับ โมเมนตัมกำลังเพิ่มขึ้นสภาพคล่องก็พร้อมแล้วนะครับ XRP จะไปแตะระดับ 20 ดอลลาร์นะครับ ไม่ใช่เรื่องเพ้อฝันอีกต่อไปนะมันเป็นความจริงนะครับ ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้อ่ะแกได้predict ไว้นะ ว่าสถานการณ์ช่วงก่อนหน้านี้ ตั้งแต่ปี 2014 เนาะสวิงจนถึงปี 2017 เนี่ย มันเกิด breakout อย่างนี้ไปแล้วรอบนึงนะครับ แล้วตอนนี้มันเป็น time frame หรือว่ามันเป็นกราฟใหญ่สามเหลี่ยมใหญ่มากกว่าเดิมนะสามเหลี่ยมใหญ่มากกว่าเดิมอีกนะครับ ตั้งแต่ปี 2017 มา ลากยาวจนถึงปี 2024-25 เนี่ย แล้ว breakout ขึ้นไป ตอนนี้จะ breakout ขึ้นไปอย่างชัดเจนนะเขาบอกว่าตี Fibo ออกมาเนาะตี Fibo ออกมา จะไปทะลุที่ 27 ดอลลาร์สหรัฐนะ เออ นั่นแหละ ก็ลองดูแล้วกันเนาะลองดูแล้วกันว่ามันจะไปได้ขนาดไหนนะ แล้วตามมาด้วยนะครับ สัญญาณอีกหนึ่งสัญญาณครับ ทางด้านของคุณสเตฟอีคริปโตนะ XRP bullish MACD cross นะ เตรียมตัวครับ การกลับตัวจะเกิดขึ้นแล้วนะครับ อันนี้กราฟคือกราฟ 3 วันนะ3 day นะครับ 3 วัน การกลับตัวมาแล้วครับ เริ่มต้นปีเลยนะครับ บอกไว้ก่อนว่าไอ้จุดที่มันย่อๆเนี่ย ที่ว่าเราย่อเนี่ย มันย่อไม่สุดหรอกนะมันลงมันไปขนาดนั้นเนี่ย ตอนนี้เกิดMACD cross ขึ้นมาแล้ว โอกาสที่มันจะไปเกิดขึ้นแล้วนะครับ สัญญาณมันมาแล้ว เหลือแค่เม็ดเงินมันเข้ามาอย่างนิดเดียวเองนะครับ ทางด้านของคุณคริปโตริปคริปโตไลกานะครับ แกก็ออกมาตีกราฟชัดเจนเหมือนกันนะ รอบนี้เป็นภาพใหญ่ สิ่งที่ควรสังเกตเป็นอย่างมากก็คือตรงนี้ครับนะนี่ครับ จุดนี้หนึ่งจุด จุดนี้อีกหนึ่งจุดนะครับ สองจุดนะ ในส่วนของ RSI ครับ แตะจุดต่ำสุดแล้วนะครับ แล้วก็ราคาไม่ลงครับสิ่งที่น่าตื่นเต้นคือ RSI ย่อมาตลอดตั้งแต่ต้นปีนะ อันนี้คือ time frame เท่าไหร่ เดี๋ยวนะ ดูก่อน time frame เท่าไหร่มันเทียบกับเงินสกุลอะไรวะนะ <laughs> XRP กับสกุลอะไร ABD โดเรนBinance ด้วยนะ ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่าเขาก็มีดอลลาร์อยู่ตรงนี้นะ มันเป็นเงินดอลลาร์นะ นั่นแหละ มันย่อมาMACD เนี่ยมันย่อมาตั้งแต่ ต้นปีแล้วครับ มันย่อมาตลอดครับ แต่ราคามันอยู่ที่เดิมครับ เนี่ย ราคามันอยู่ที่เดิม มันอยู่ในโซนเดิมนะ มันไม่ไปไหน ตอนนี้ RSI จะกลับตัวละ ถ้ากลับตัวรอบนี้มันไปเท่าไหร่อ่ะ อันนี้คือการ เริ่มใหม่ในปีใหม่นะครับของ XRP นะ เนี่ยแหละ ตอนนี้ข่าวสารที่ผมหามาได้ มีอยู่แค่นี้ครับ มีอยู่แค่นี้จริงๆ อาจจะเติมกาวได้เล็กน้อย อาจจะตัวเลขจะไม่เยอะหวือหวามากมาย แต่รอรับแรงกระแทกได้เลยว่า ปีหน้ารัดเข็มขัดให้ดีครับ สิ่งที่เราควร ทำมากกว่าการเก็งกำไรคือ การ DCA ครับ ทำตามวินัยนะ เป็นปีแห่งการลงทุนใหม่ นะ นั่นแหละ ก็ประมาณนี้สำหรับข่าวสารวันนี้นะครับ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงลองพิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาดูนะ